โสมแดงที่เอามาใช้กับลำไยน่ะมันมีข้อดีอยังไงครับพี่ก็ <c oughs> เห็นหนึ่งลูกตโตดีนะใส่ปุ๋ยปกติผมก็ใส่ปุ๋ยเยอะ <c oughs> ตอนนี้ผมลองใส่ถึงห้ากระสอบจากว่าเจดแปดกระสอบเนี่ยลด <c oughs> มาสกระสอบ <c oughs> สแสดงว่าลดมาสามกระสอบใช่ใช่ค่ะ เหมือนว่าเราประหยัดต้นทุบนบางทีเราใช้เคมีก็ถังปน๋ยยากตกประมาณถัง2,000บาท2,000 2,000หรือ3,000บาทอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ตกถังไม่ถึงพันบาทมันก็ประหยัดว่ากันเยอะนะลดต้นทุนเกือบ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 สองเท่าตัวนาะจาก3,000่าเหลือแค่ ผันนิดนิดโอ้โหลดลงเยอะนะคะลดลงลดต้นทุนแต่ผลผลิตก็ดีดีขึ้นเยอะเลยดีขึ้นสุดยอดสุดยอดไม่สมแดงพี่โอ้ผมว่าสุดยอดยเนาะใช้มาหลายตัวแล้วก็ถือว่าอันนี้สุดยอดที่สุดค่ะแล้วก็ไม่เป็นม่ปดีมันดกสม่ําเสมอค่ะไม่มีการรือว่าจะเป็นไซนูนไสนี้ใสเล็กใหญใหญ่มันก็จะเสมอกั้หมดคือถ้าเราทาดูดูแลได้แบบนี้นะ อ่าซ้ายมันก็เสมอก็ถสมได้หมดก็คือหมดเลยค่ะแล้วใช้สมแดงนี่พี่รู้สึกว่าขั้วมันเหนียวขึ้นไหมอ๋อเหนียวมิดังไม่อยากหลุดเลยอ้เนาะใช่ใช่แล้วสีสีของเปลือกอะคะสีของเปลือกก็เหลืองสวยเหลืองสวยเหลืองสวยก็พูดถึงถ้าเหลืองสวยนี่มันก็ถือโอเคแล้วลำาไยอ่ะถ้ามันผิวมอมหรือผิวแดงอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกบอกกันหนึ่งไม่ค่อยได้ดูแลค่ะไม่ค่อยได้ผกฉีดยาหรือว่าดูแลไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ อย่างนี้เรามีการดูแลที่ดีเอาเอาตัวนี้เข้ามาเราก็ฉีดได้บ่อยครั้งหน่อยไม่ต้องไปกลัวเหม็นยาไม่ต้องไปกลัวแพ้ยาหรือว่าอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นที่ชัดเจนว่าเราใช้สมตรแดงกับลำไยหนึ่งลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็ไม่เป็นพิษต่อเราที่ฉีดยาคือไม่มีสารเคมีเนาะสะดวกในการใช้ด้วยใช่ไหมครับพี่ใช่ใชปกติเนี่ยบางทีถ้าเราไปใช้เคมีมันก็สลัดลูกเยอะล่วง เท oh, ่ไม่ <okay. S 2> หมดอ่ะแต่อันนี้ไม่ค่อยสลัดนะเพราะมันขั้ว,วเหนียวขั้ <c oughs> วเหนียว